สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ genmo dot ai นะครับเป็นเว็บที่เราสามารถใช้ AI นะครับทำภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ อันดับแรกเข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ genmo dot ai นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ sign in นะครับหรือว่า log in นะครับพอดีผมสมัครแล้วมันก็จะเป็น log in นะครับ ถ้าท่านกดเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็เลือกว่าเข้าด้วย Google นะครับ มันก็จะมีสมัครใช้งานด้วย Google หรือ Discord นะครับ ในที่นี้ผมเลือก with Google นะครับ จากนั้นก็เลือกอีเมลของเรานะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาที่เว็บแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนู Create Community นะครับ About Pricing นะครับ เราไปที่ Create ครับ เพื่อจะไปทำการสร้างนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรูปแบบนะครับ ก็คือเราจะเลือกแบบค้นหานะครับ จะ Create หรือว่า Upload นะครับ ในที่นี้ผมมีตัวอย่างภาพนะครับที่ไปสร้างภาพจาก AI มาแล้วนะครับ ผมก็จะเอาภาพนั้นขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นแอนิเมชันเลยนะครับ ผมก็คลิกไปที่ Upload นะแล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับที่ต้องการกด Open เข้ามานะครับ พอเรานำภาพเข้ามาใน Genmo แล้วนี่นะครับ มันก็จะมา step ที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะอธิบายว่านะครับเนี่ยภาพตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะจัดการนะครับ ในเรื่องของ background Object Animate อะไรให้โดยอัตโนมัตินะนะครับ แล้วตัวนี้ก็นะครับอธิบายเรื่องนะครับเฟรมอะไรต่างๆ ถ้าเรานะครับอ่านแล้วไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะครับ ท่านก็แปลได้เลยโดยการคลิกเมาส์ขวาที่หน้าจอนะครับ วิธีง่ายๆ แล้วก็ไปที่ไปที่คำว่าแปลเป็นไทยนะครับเนี่ยท่านก็อ่านเองได้เลยทีนี้นะครับ ว่าแต่ละคำมันหมายถึงอะไรนะครับ มันจะเป็นการสร้างแอนิเมชันให้กับเฟรมนี้นะครับ เป็นการทำทีละภาพทีละเฟรมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดด้านล่างนะครับ ว่าอาจมีคำบรรยายไหมนะครับ ถ้ามีคำบรรยายจะบรรยายว่าอะไร ตรงนี้เราก็นะครับใช้ภาพที่ AI มัน detect นะครับ มัน detect จากภาพแล้วมันก็ใส่คำบรรยายให้อัตโนมัตินะครับ ว่ามี little girl นะครับ sitting on the rock นะครับ มีเด็กผู้หญิงนั่งบนก้อนหินนะครับ next to green นะครับ ถัดไปจากตัว dragon นะครับ ตัวมังกรสีเขียวแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น negative prompt นะครับ ไม่เอาอะไรบ้างนะครับ ไม่ให้มันสร้างไม่ให้มันทำภาพที่เราไม่ต้องการนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า negative prompt นะครับ จากนั้นก็จะมีตัวเลือกข้างล่างนะครับความยาวต้องการกี่วินาทีวนซ้ำอัตโนมัตินะครับ นั่นนี่นะครับ เราก็ลองใช้ค่า default เข้าไปก่อนเนาะนะครับ เพื่อเราจะสร้างนะครับว่ามันจะออกมายังไงนะครับ แล้วก็วนลูปวิดีโอไร้รอยต่อนะครับ โอเคนะครับ เมื่อนะครับเมื่อเราพอเข้าใจพื้นฐานแล้วแล้วก็คลิกไปที่ทำวิดีโอได้เลยนะครับ หรือจะกลับไปเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ได้เนาะนะครับนี่นะครับ แล้วก็ make video นะครับ พอเรา make video นะครับ มันก็จะถัดมาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้แบบเร็วนะครับ ก็ให้อัปเกรดนะครับจะเร็วขึ้น สิบ เท่านะนี่นะครับ แล้วก็ข้างล่างมันจะบอกว่า pending ก็ให้รอนะครับรอสักครู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีรูปนาฬิกาอยู่นะครับ เพื่อจะเริ่มนะครับประมวลผล หรือว่าสร้างภาพนิ่งของเราเนี่ยให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอแอนิเมชันนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันสร้างให้เรานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการ gen ภาพเป็นคลิปวิดีโอแอนิเมชันให้เราแล้วนะครับ เราก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะลองคลิกดูภาพขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการสร้างภาพนะครับนิ่งให้กลายเป็นแอนิเมชันวิดีโอง่ายๆนะครับจาก Genmo นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วเราค่อยนำแต่ละภาพนี้ไปเรียงตัดต่อนะครับ ให้เป็นคลิปวิดีโอสมบูรณ์แบบอีกทีหนึ่งนั่นเอง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ